โอ้โคตรใหญ่เลยดู แต่ละลูกนี่เห็นไหม ลูกขาวๆเพียบเลยเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายดูดิ นี่ โอ้โคตรใหญ่เลย สวัสดีปีใหม่ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ อ่าเลยที่จริงมันเลยปีใหม่มาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ มา ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับ ที่จริงผมจะมาเก็บ อ่า ที่จริงผมจะมาหาของกินนะครับ วันนี้ อ่าผมจะมาหา อะไรนะ รากชูนะครับ รากชูเมื่อ อ่าเมื่อปีก่อนนู่นนะครับ ปีสองพันสิบเก้านะครับ อ่าวันนี้ผมที่เคย อ่าไปขุดรากชูนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ขุด รากชูนะครับ แล้วก็เก็บฟักนะครับ แต่ว่าผมมาเก็บใน ไร่ของเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ผมจะมาเก็บ อันนี้ผมได้ขอ เจ้าตัวแล้วนะครับ ว่าผมจะขอ มาเก็บฟักสักลูกสองลูกนะครับ หรือว่าสองสามลูก หรือว่าสี่ห้าลูกก็เขาก็ให้นะครับ เขาก็ได้ถ้าถ้ามาแบกเองในในสวนเขานะ หรือว่าในไร่เขานะครับ ก็เก็บได้นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นต้อง ขอ กิน อ้อยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปเก็บ อะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะครับ อะไรมีบ้างก็เดี๋ยวจะไปเก็บให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอกินอ้อยก่อนนะครับ ขอกินอ้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปหา อ่าฟักนะครับ ฟักแล้วก็ รากชูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหากันนะครับ โอเค ผมขอกินก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนกินเสร็จนะครับ โอเค ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็กำลังจะเดินขึ้นไป อ่า เก็บ ของ แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ผมเจอของกินอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดินเข้าป่านี่ของกินเยอะนะครับ นี่มันเป็น แตงนะครับ แตง แล้ว เป็นแตงนะครับ แตงป่านะครับ เนี่ย นี่ ดูภายนอกเปลือกๆอาจจะไม่เหมือนนะครับ อืม ดูข้างในดูข้างในนี่ เหมือนว่า คล้ายๆแตงกวานะครับ รสชาติก็เหมือนเหมือนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเปรี้ยวๆหน่อยนึง อืม นี่ดูเห็นไหม เห็นเปล่า มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ มันเป็นแตงกวาเลย ส่วนว่าทางนี้เขาก็ บอกว่า มันเป็นแตงกวานะครับ แต่ว่าเป็นแตงกวาป่านะ ว้าว อร่อย อืม โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินทาง ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นเขานี่นะเนี่ย ขึ้นเขานี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อิ่ม นี่ เดินขึ้นมาก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่า เดิน ต้องเดินขึ้นไป ที่ไร่ปี ปีสองพันสิบเก้านะครับ ก็ อีกไกลพอสมควรนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเลย อันนี้ไปนิดนึงนี่ นี่ ข้างบนเห็นไหม ขาวๆนู่น แต่ว่า ดู ดูฟัก ดูฟัก โอ้โคตรใหญ่เลยดู แต่ละลูกนี่เห็นไหม ลูกขาวๆเพียบเลยเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายดูดิ นี่ โอ้โคตรใหญ่เลย นั่นก็ใหญ่ นั่นก็เยอะแยะ อุ้ยนี่ก็ใหญ่ดู อุ้ยโคตรใหญ่เลย โอ้เยอะด้วยนะ นี่ทั้งใหญ่ทั้งเยอะ นี่ โอ้ยังใหญ่ โอ้นู่นก็ใหญ่มากเลย แต่นี่ไม่ใช่นะนี่ก้อนหินดูลูกนี้ดิ ดู ดูลูกนี้ดิ นี่โคตรใหญ่เลยดู ดูกำปั้นผม เล็กนิดเดียวเองดู เทียบกัน เยอะมากข้างบนนั่นก็มีนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ขาวๆนั่น นู่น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  ใช่หมดเลย เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี่ก็มีอีกเยอะมากเลย อู้ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอ ไปขุดรากชูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขุดรากชูก่อนแล้วก็ค่อย เดินลงมาเก็บแล้วก็ลวดกลับเลยครับ เดี๋ยวผมฝากถุงไว้ที่นี่ก่อน ฝากถุงไว้แถวๆนี้แหละ นี่ เยอะมาก นี่เห็นไหม อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย นี่ก็ใช่ของของกินนะ ไม่ใช่ของกินดิ อันนี้ของสูบนะครับ ของสูบ อันนี้ต้นยาสูบนะครับ ใครรู้จักบ้าง ยาสูบนะครับ เขาปลูก อ่า ปลูกทำกินเอง สูบเอง ของเขา นะครับ โอเคเดี๋ยว ขึ้นไป ขุดรากชู แล้วก็ค่อยลงมาว่ากันนะครับว่า จะเก็บลูกไหนดี ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ หรือว่า ไม่เก็บ เก็บอยู่แล้วแหละ ดู มะเขือเขาก็มีเลยนี่ แต่ว่าลูกเล็กๆอยู่ ลูกไม่ใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน เนี่ยครับผมมาถึงแล้วนะ โอ้เดินขึ้นมา เหนื่อยมากเลย นี่นี่นี่เห็นไหม รากชูรากชู นี่ต้นมันนะครับเนี่ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวขุดให้ดู เอามีดนี่แหละขุดเลย ที่จริงต้องหาจอบหาเสียมมาขุดนะครับ แต่ไม่ได้เอามา ขุดแบบนี้เลยดีกว่า ไม่ใช่ละ โอเคเดี๋ยวผมหาขุดก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันอีกทีตอนขุดเสร็จ โอเคครับ สรุปว่าได้แค่นี้นะครับ หาไม่เจอแล้วนะครับ หายังไงก็หาไม่เจอแล้ว รู้สึกว่าบริเวณมันจะมีแค่บริเวณนี้ เมื่อเมื่อ อืม ตอนที่ปลูกอ่ะมันจะมีแค่บริเวณนี้ครับ แต่ขุดหาไม่เจอแล้วนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ได้นิดเดียวเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ดีที่ยังได้นิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บฟักกันดีกว่า ไปกัน <laughs> เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า อ่า ได้นิดเดียวเองนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ได้นิดเดียวเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ดีที่ยังได้นิดหน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมขอแบบ อ่า ถอนคำพูดกันแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมไปผิดที่เองนะครับ ผิดจุดเองนะครับ แต่ว่าผมเดินลงมา เดินเดินเดินลงมา ผมเจอ อันนี้นะครับเนี่ย นี่ อันนี้คือสวน รากชูนะครับ อีกที่หนึ่งครับ ผมลืมคิดไป ผมนึกว่า อ่า มันมีแค่จุดนั้นที่เดียวนะครับ ผมลืมไป อ่า พอเดินลงมาตอนแรก ไม่คิดหรอกว่าจะมาดู เออ เอาไปเอามา มาดูสักหน่อยก็แล้วกัน มาดูปุ๊บ เออ จริงด้วย นี่นี่เห็นไหม เมื่อกี้ได้นิดเดียว นี่ ได้นิดเดียวคืออันนี้นะครับเนี่ย อันนี้นะครับได้นิดเดียว แต่ว่าในสวนจริงๆมันอยู่ตรงนี้ ผมไปผิดที่นะครับ ที่จริงถ้าขึ้นมาเมื่อกี้ที่นี่มันใกล้ๆนิดเดียวเองครับ ขึ้นมานี่ก็นิดเดียวเอง เมื่อกี้มุดตามหญ้าตามมันนี่กว่าจะทะลุขึ้นไปที่นู่นเหนื่อยมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดินลงมาแล้วก็เจอแบบนี้ก็โอเคหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมขุดนิดนึงนะครับ อีกต้นสองต้นนะครับ อีกสี่ห้าต้นแล้วแล้วกัน แล้วก็ค่อยไปหาอันนู้นต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขุดเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ได้มาแล้ว นี่เยอะไหม แค่นี้พอนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นก่อนนะ อย่างอื่นต่อนะครับ แค่นี้พอใจละ เมื่อกี้รู้สึกท้อใจเหมือนกันนะว่ามาแล้วไม่เจอนะครับ แต่ที่ไหนได้ไปผิดที่ โอเค เดี๋ยวไปเก็บฟักแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับ ผมก็ลงมาถึงแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็จะหาเก็บพระอีลือนะครับ หรือว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าห่อวอนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไร่นี้มันมีเยอะมาก แล้วก็มันก็สวยด้วย นี่พวกนี้นะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยอันนี้ เออเดี๋ยวผมจะหาเก็บอันที่มันสวยๆนะครับ อันนี้นะครับ ดอกพระอีรือนะครับ หรือว่าห่อวอนะครับ อยู่ไหนว่าอันนี้เยอะ มันก็มีทั่วนะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนมันไม่ค่อยสวยนะตึมตึมนี่ นี่เยอะมากเลยเห็นไหมนี่ เยอะมาก เยอะมาก เออนี่ได้แค่นี้ละ นี่ ว้าว ได้ของเยอะแยะมากมายเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมเหลือแค่ อ่า เก็บ อะไรนะ เหลือแค่เก็บฟักอย่างเดียวนะครับ เหลือแค่เก็บฟักอย่างเดียวก็ ไป เก็บกันดีกว่า อย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะกลับแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาหาฟักต่อนะครับ ก็ อันนี้วิธีหา แม่บอกนะครับว่า ถ้าจะเก็บ เก็บอันที่หัวมันแห้งแล้วนะครับ นี่แบบนี้มันเห็นไหม มันจะไม่แห้งนะครับ นี่ถ้าเก็บ นี่มันต้องแห้งอย่างนี้ มันถึงจะแก่แล้วเก็บ ได้นานนะครับ มันจะได้ไม่เน่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่แม่พูดให้ฟังนะ มันก็แห้ง นี่ครับ ลูกนี้กับลูกนู้นนะครับ สองลูก ผมก็น่าจะเอาเนี่ยครับ นี่ นี่ก็ใหญ่มากเลยนะ น่าจะเอากลับประมาณสัก สองลูกนะครับ สองลูกพอละ โอเคนะครับ ผมเอากลับสองลูกนี้นะ เดี๋ยวใส่กระสอบก่อน อ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวไปใส่ อ่า รากชูกับ ห่อบอนะครับ รวมกันนะ แล้วผมจะมัด หัวแล้วก็ เดินทางกลับบ้านนะครับ ปัง โอเคครับ เรียบร้อยนะ หนัก เดี๋ยวผมลงไป ปิดคลิปข้างล่างนะครับ ตรงที่มันร่มๆหน่อย ตรงที่ผม กินอ้อยนะครับ ลงไปปิดคลิปที่นู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินลงเขาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพักกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวกินน้ำก่อน เอ้า ทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ย เป็นท่อน้ำนะครับ เขาต่อลง ไปที่สวนข้างล่างนะครับ มันก็จะมีเสียงฟุบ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 หน่อย ปัง ก็ พักกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ พักเหนื่อยก็ เริ่มหายเหนื่อยแล้วนะครับ นี่ของที่ผมไปหา วันนี้นะครับ ก็เกือบ เกือบครึ่งวันเลยนะเนี่ย หาของกินวันนี้ โอเคนะครับ ก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนของปีใหม่นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ติดตามผมไปนานๆนะครับ โอเคครับ ผมขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ